ป้าโถสวัสดีวันเสาร์ครับ ได้ยังกินครับพ่อ
ต้มงัว ขมแปะตาย
โอ้โห
ตายตายบ่ได้
ตายบ่เรื่องของตายบ่เรื่อง
ตายบ่เลี้ยงไว้เลยแบบขมคัก
อือฮึ ครับแม่
ป้าตำหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บๆครับ
อืม
อืม
ปลาเผา อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ขอบใจครับโอ้
ไก่อันนี้สามชั้นของโปรดตาแอครับ
ยหมู
แล้วก็ไก่ของโปรดยายหลิ่ง
ครับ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 
อันนี้ไข่นะครับตาแอ
อืม
ปื๊ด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 นี่หมกใส่กับหมานี่แม่พ่อเอาวะ
อืม หมกใส่ก็มาจิ
<laughs>
หมกใส่ก็มาไป
นี่ ของฝากใครอ่ะ ของฝากใครอ่ะ นี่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  ว่า เนี่ยสาวผมลูกสาวเด้อครับ
ของอันผู้
นี่ละ ของที่จับสลากได้มีอะไรบ้าง
มาเมืองของที่จับฉลากได้ กระทะ กระทะนี่ให้ยังได้ละนี่ฮะ
ก็ทอดไข่ดาวได้อยู่ดอก
ตี
ทอดไข่ดาวนี่ก็ทอดไข่
อะไรอีก
โอ้
ดาว
อันนี้อัน
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน
ทอดไข่ดาวเต็มนี่ก็ปานใดนี่แม่
สลิวเออใครอยู่สลิวนี่
<laughs>
โอ้ เพิ่นได้ของฝากให้ลูกสาวเพิ่น
เตีย
ของฝากให้ลูกสาวเห็นบ่เพิ่น
นี่ของโปรดข้าวปั้นทาร์ตไข่
ได้แต่บักธนา
ให้ทายว่าชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ10 บาท
ชิ้นละ5 บาท ถือว่าแม่ แล้วอร่อยมาก
นี่เขาแจงกันนั่น เนี่ยเขาเรียกว่าบักพร้าว
โอ้
นี่กินมึงเนี่ยนี่เขาว่าบักพร้าวบักพร้าวอัน เขาเจ้าขางัวเอาข้าวมายำเนี่ยนี่
ครับอ๋อ
ว่าร้านนี้ก็ซื้อข้าวมากิน ซื้อแตร้านนี้ได้มากิน
ครับ
นี่ละเสีย
อืมแม่มันเมี่ยงบ่ครับ
กินเมียง ข้ามไง
อืม
โทษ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 
ของโปรดแต่แอ
กินเสียกันเออ
อืม อืม
อยากจะมามา ขาดใครไม่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นมัก
ของโปรดดิลูก ของโปรดอีหล่ะ อันละ5 บาทได้แม่อันน้อยๆคือจังจะควางนี่ล่ะ
อืม อ่ะอืม อืม